เด็กตัวน้อย
เต็งหนึ่งเด็กชายวัย 11 ขวบที่มีความชอบพิเศษ นั่นคือการต่อเลโก้และการช่วยเหลือผู้อื่น บ้านของเขาเต็มไปด้วยชุดเลโก้หลากหลายแบบ เขาสามารถใช้เวลาหลายชั่วโมงกับการประดิษฐ์สิ่งต่างๆ จากตัวต่อเหล่านี้ ทุกๆ ครั้งที่เขานั่งต่อเลโก้ คุณแม่ก็มักจะมานั่งอยู่ข้างๆ เล่นเป็นเพื่อนเต็งหนึ่ง ทำให้เต็งหนึ่งไม่รู้สึกเหงา เต็งหนึ่งจึงมีความสุขที่ได้ต่อเลโก้กับคุณแม่ วันหนึ่ง เขาเห็นเด็กผู้ชายข้างบ้านที่พิการทางขา มีปัญหาในการเคลื่อนย้ายของเล่น เต็งหนึ่งจึงคิดและออกแบบรถเข็นจำลองจากเลโก้ให้กับน้อง หลังจากต่อเสร็จ เต็งหนึ่งจึงนำล้อเข็นที่เขาออกแบบด้วยเลโก้ไปมอบให้น้อง เมื่อเห็นรอยยิ้มและความดีใจของน้อง เต็งหนึ่งรู้สึกมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก เต็งหนึ่งดีใจที่เขาสามารถทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นได้ ทำให้เขามีแรงบันดาลใจทำสิ่งที่ดีเต็งหนึ่งสังเกตเห็นเพื่อนคนหนึ่งที่มีปัญหาในการเรียนวิทยาศาสตร์
ที่โรงเรียน
เขาจึงใช้ทักษะการต่อเลโก้สร้างโมเดลระบบสุริยะจักรวาลเพื่อช่วยอธิบายบทเรียนให้เพื่อนฟัง เต็งหนึ่งอธิบายด้วยความอดทนและใจเย็น เขาค่อยๆ อธิบายจนเพื่อนเข้าใจ เพื่อนๆ ต่างปรบมือและขอบคุณที่เต็งหนึ่งอธิบายเรื่องระบบสุริยะจักรวาลด้วยตัวต่อเลโก้ เต็งหนึ่งได้ริเริ่มทำกิจกรรมทำดีเพื่อสังคม โดยชวนเพื่อนๆ และผู้ใหญ่ในหมู่บ้านร่วมกันสร้างของเล่นจากเลโก้ เพื่อมอบให้กับเด็กๆ ในสถานสงเคราะห์และเด็กด้อยโอกาส เต็งหนึ่งเชื่อว่าความสุขเล็กๆ จากของเล่นสามารถสร้างรอยยิ้มให้กับเด็กๆ ได้ เต็งหนึ่งมีความสุขทุกๆ ครั้งที่ได้ช่วยเหลือสังคม
เมื่อโตขึ้น
เต็งหนึ่งยังคงยึดมั่นในอุดมการณ์การช่วยเหลือผู้อื่น เขาตัดสินใจศึกษาต่อในสาขาวิศวกรรมหุ่นยนต์ เพื่อสร้างนวัตกรรมที่จะช่วยเหลือผู้คนในสังคม ทุกๆ การเติบโตของเต็งหนึ่งมีคุณแม่คอยให้กำลังใจและพร้อมสนับสนุนอยู่เสมอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความสามารถพิเศษเพียงอย่างเดียวไม่สำคัญเท่ากับหัวใจที่อยากช่วยเหลือผู้อื่น
สร้างสรรค์แต่ละฉันด้วยใจรัก ฝัน